วันนี้จะพาโชกุนมาที่ไร่มันด้วยนะครับเพื่อนๆเขาก็มีความสุขเวลามาที่ไร่มัน ช่วงนี้ โอ้ย อ่ะเกียร์ทำอะไรครับ เกียร์ทำอะไรกล้วยจะคุยทางกับเปิดทางน้ำเหรอ นี่นะครับเพื่อนๆคือความน่ารักของหมาน้อยโชกุนนะครับ นี่นะครับ จับก่อนเร็ว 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไล่ก่อนจับก่อนดูความคึกของเขา ไล่ก่อนแล้ว
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้น้าโต้งทำขึ้นเพื่อให้ หมาน้อยโชกุนนะครับเพื่อนๆ วันนี้น้าโต้งพาหมาน้อยโชกุนมาดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้ง หลังจากที่คนงานเขาปลูกไปแล้วประมาณสัก ห้าหก วันนะครับเพื่อนๆ น้าโต้งก็เลยพาหมาน้อยโชกุนมาเที่ยวที่ไร่มันนะครับ ระหว่างที่เขามาไล่มันเนี่ยเขาก็สนุกสนานตามภาษาเขาครับน้าโต้งเลยทำคลิปนี้ไว้ให้
วันนี้จะพาโชกุนมาที่ไร่มันด้วยนะครับเพื่อนๆเขาก็ มีความสุขเวลามาที่ไร่มัน
เพื่อนๆได้ดูกัน
ช่วงนี้ ฝนตกนิดนึงก็เลยทำให้รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดแล้วก็เดินไปที่ไร่มันนะต้องอยู่ประมาณแถวๆนู้นนะครับตรงต้นไม้นู่นนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้พาโชกุนเข้ามาด้วยอยากมา ไปมาเร็ว ไป อันนี้โชกุนโชโชกุนครับโชกุนครับ โชกุน ฉีกแล้ว ฝากพี่ไว้ประจำ
พามาแล้วเด็กคึกเลยนะครับเพื่อนๆอืม อืม สำหรับคลิปนี้นะต้องทำขึ้นเพื่อให้ดูความน่ารักของหมาน้อยโชกุนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้พาเขามาไล่เอาคึกมากๆเห็นน้ำไหล อ่าเต็มทางเข้าป่ามันแบบเนี้ย ไอ้หมาน้อยโชกุนก็ช่วยวิทย์บ่อดูดิ ทำอะไรครับโช อืม ทำอะไรครับ
ทำอะไรครับ โอ้ยดูอ่ะงัดเก็บหญ้าตลอดทางเลยอ่ะ เขี่ยเข้าไป ตะกุยเข้าไป <laughs> อ่ะตะกุยเข้าไป หืมไงเหนื่อยแล้วเหรอโอ้ย เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ ฮะ ดู เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ ฮะ เหนื่อยแล้วเหรอ โอ้ย อ่ะเขี่ยทำอะไรครับ เขี่ยทำอะไรก็จะกุยทางอ่ะเปิดทางน้ำเหรอ อืม นี่นะครับเพื่อนๆคือความน่ารักของหมาน้อยโชกุนนะครับ นี่นะครับ เละทั้งตัวแล้วเดี๋ยวนี้โดดอาบน้ำไม่แน่เลย ไปไล่ก่อนไปไปไป ไล่ไล่ไล่ ไล่ ไล่ดูดูโอ้ย อ่ะ อ่ะไล่ก่อนจับก่อนเร็ว จับก่อนเร็ว จับก่อนเร็ว โอ้ยโอ้ยไล่ก่อนจับก่อนดูความคิดของเขา ไล่ก่อนแล้ว อ่ะโอ้ยโอ้ย มา อ่ะนี่นะครับเพื่อนๆเลี้ยงหมาน้อยก็น่ารักแบบนี้นะครับเพื่อนๆดู โอ้ อ๋อไล่ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ให้จับ <laughs> ไม่ให้จับเลย จับก่อนเร็ว จับก่อนเร็ว ฮึบ มา เลอะ จับลงคอกัน ไม่ไหวแล้ว นี่นะ โอ้ย พอละล้างตัวเลอะ
ไปอาบประปาบ้าน
ใช่ให้ล้างตัวก่อน เดี๋ยวอาบน้ำที่บ้านอีกทีนึง อย่าเพิ่งสะบัดนะมึง นี่อีกทีนึง อ่ะ ฮะไม่มันผมเล่นทะเลผมก็พาไปเล่นแบบนี้นะครับ
หลังจากหมาน้อยโชกุนเล่นน้ำเสร็จวิ่งเล่นในไร่เสร็จนะโต้งก็พาเขากลับบ้านไปอาบน้ำล้างตัวที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลามาไล่เขาลกเอ่อเขาเลอะแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องอาบน้ำแบบนี้ให้เขาล้างตัวให้เขาไปพลางๆก่อนนิดหนึ่งก่อน แล้วพอถึงบ้านเราก็ค่อยล้างตัวให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ